ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC นะครับสหายสายช่างนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ EP ที่3นะครับ EP นี้ก็ EP ที่4นะครับเพื่อนนะEP นี้เราจะมาล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับคาร์บูเรเตอร์นะครับก็ ทำการล้างนะครับ อันดับแรกก็ทำการไขน็อตนะครับ ไขน็อต หัวแฉกนะครับจำนวน4ตัวนะครับ ไขออกแล้วนะครับนี่ครับ โอ้มุมกล้องผมหายไปไหนเนี่ย ไขแล้วก็ เปิดดูนะครับ ดูว่าน้ำมันไม่ขึ้น นะครับ เป็นเพราะเหตุใดนะครับดึงไม่ติดเลยนะครับนี่ครับเห็นคราบไหมครับ จะมี คราบจุดขาวๆอยู่นะครับตรงนั้นน้ำมันไม่ถึงเลยนะครับ ถ้าน้ำมันขึ้น ตรงจุดนี้ ผ้าปั๊มตัวนี้ต้องเปียก นะครับเปียกหมดนะครับ นี่ก็ล้างทำความสะอาด จุดที่จะล้างเป่านะครับ นี่เลยครับเป่าไปเลยรูมีรูตรงไหนเป่าตรงนั้นนะครับเพื่อนนะ เป่าให้หมดนะครับ ง่ายๆนะครับ ผมจะไม่ อารามพบทเยอะนะครับว่ารูนั้นไปไหนรูนี้ไปไหนนะครับ ก็จะบอกแค่ว่ามีรูตรงไหนก็เป่าไปเลยครับ เครื่องนี้ลูกค้าบอกคาบูใหม่นะครับแต่ไม่ได้ใช้งานนานนะครับก็ล้างแค่นี้ก็พอนะครับ สำหรับ เครื่องนี้นะ ผ้าปั๊มก็ยังดีๆอยู่เลยนะครับ สงสัย ว่า ไม่ได้ใช้งานนานนะครับรูจะตันนะครับเพื่อนนะ หูตันครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าเราเป่านะครับ ตรงนี้จะออกทางเดียวนะครับเนี่ยรูนี้นะ เป็นรูน้ำมันเข้านะครับนี่ครับ ข้างๆก็ เอามือแง้มๆก็เป่าได้นะครับกดไว้แล้วก็เป่าข้างๆด้วยก็ได้แต่เคสนี้นะครับรู้สึกว่าจะตันนะครับ ก็เลย แกะออกมานะครับตรงนี้แกะได้นะครับเพื่อนนะ ยางตรงนี้แกะออกมาได้นะครับ ยางตรงนี้ถ้า แข็งตัวนะครับ หรือ มีอะไรไปอุดตันนะครับผมนะน้ำมันก็จะไม่ขึ้น มาที่คาร์บูเรเตอร์เช่นกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้น้ำมันไม่ขึ้นมานะครับก็เป็นได้นะครับกันนะ แล้วก็ยางกดนะครับ ก็ ขาด ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับเพื่อนนะครับผม ชุดสายนะครับถ้าแข็งนะครับ สายแข็ง มีอากาศ ก็ทำให้เครื่องสะดุดวูบได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆครับ วิธีล้างนะครับนี่ครับฉีดไปเลยไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ ราดให้น้ำมัน ล้างฝุ่นไหลทิ้งออกไปเลยนะครับจากนั้น ประกอบนะครับ ประกอบเลยครับแผ่นไดแอร์ฟิล์มนะครับตรงนี้ใส่เข้าไป ใส่ชุดเข็มนะครับเข้าไปแล้วก็ใส่ผ้าปั๊มเข้าไปนะครับ นะครับคลิปล้างคาบูนะครับมีนะครับเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะครับ ใน playlist นะครับเครื่องนี้ เนื่องจากลูกค้า เร่งด่วนนะครับ ก็ ตั้งกล้องไว้นะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมด้วยนะครับก็เลยเอามา ตัดเป็นคลิป มาลงให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าการล้างคาร์บูเรเตอร์ล้างยังไงนะครับแบบนี้นะครับล้างแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็เป็นเคส by เคสไปนะครับ สำหรับ เครื่องนี้ผมวิจัยแล้วนะครับว่าคาร์บูเรเตอร์ยังใหม่อยู่นะครับก็ ล้างแค่นี้พอนะครับส่วนขั้นตอนอื่นๆ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับก็ล้างแบบเดียวกันนี่แหละครับ แต่ละอาการก็แก้ไปทีละจุดนะครับผมนะ ถึงตอนนี้ก็ประกอบนะครับ หัวแฉก4ตัวก็ครบจบแล้วนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับใครดูไม่ทันนะครับก็ กลับไปดู ใน playlist ได้นะครับผมจะทำไว้ให้อยู่นะครับเพื่อนๆนะ ซ่อมเครื่องตัดหญ้าทุกรุ่นนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ เครื่องนี้นะครับ มาแรกๆนะครับสตาร์ทไม่ติด หยอดน้ำมัน ติดนะครับ หยอดน้ำมันก็ไม่ติดนะครับแรกๆนะ แล้วผมก็มาเช็คดู สายพานราวเฟืองราว แล้วก็มาเจอกระเดื่องล็อกนะครับ กระเดื่องล็อกก็ทำการแก้ไขหยอดน้ำมันเข้าไปแล้วติดนะครับเพื่อนๆนะหยอดน้ำมันเข้าไปแล้วติดตัวเครื่องผ่าน นะครับ EP นี้ก็ EP ที่ 4 ก็ล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับเราก็จะ เปลี่ยน สายน้ำมันให้ด้วยนะครับ เปลี่ยนสายน้ำมัน ล้างถังใส่น้ำมัน ทีนี้เราก็จะมา ทดลองเครื่องกันนะครับ ล้างคาบูเสร็จแล้วก็เหลือใส่ สายน้ำมันนะครับผมนะ ไม่ทราบว่าช่างไปหยิบสายน้ำมันที่ไหนนอนานจังเลยนะครับผมนะ เพื่อนๆสหายเราก็รอนะครับผม เห็นมือแวบๆนะครับน่าจะมาแล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะมาแล้วนะ มาแล้วนะครับ สายตรงนี้ที่แข็งนะครับเพื่อนๆนี่นะ ตรงนี้ที่มันแข็งอยู่ก็เอาออกซะนะครับ เอาออกก็สายใหม่นะครับเอาเข้ามาเทคนิคการ ใส่สายน้ำมันก้นถังนะครับ เราจะให้หย่อนลงไปนะครับ ให้หย่อนลงไปถึงก้นเลยนะครับ ถึงก้นเลยแล้วก็ใส่กรองใต้ถังนะครับ ใส่กรองใต้ถังด้วยนะ สำหรับเคสนี้นะครับ กรองใต้ถังยังไม่มีนะครับผมจะลองเครื่องก่อนนะครับเพื่อนๆจะทำการทดลองเครื่องก่อนใส่คาบูเข้าไปนะครับ มุมกล้องผมขออภัยด้วยนะครับผมนะ อันนี้สายน้ำมันนะครับสายน้ำมันก็จะใส่ ตรง ทองเหลือง ที่ตรงลงมานะครับ ส่วนไอตัวที่งอๆนะครับเพื่อนๆให้ใส่สายไหลกลับนะครับสายไหลกลับไม่จำเป็นต้องเอาลงลึกนะครับ เอาแค่พ้น ยางลงไปก็พอแล้วนะครับเพื่อนๆสายไหลกลับนะ ตรงนี้จะเป็นสายไหลกลับนะครับนี่ครับตรงที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะ เราก็ไปใส่ที่ ท่อทองเหลืองที่งอๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับ ตรงนี้ ภาพเห็นไม่ชัดนะครับ เสียใจจริงๆเลย คลิปนี้ก็ น่าจะพอ สังเขปนะครับเดี๋ยวผมจะหาภาพมาขึ้นให้ดูนะครับเพื่อนๆนะ อยากให้ดูนะครับอยากให้ดูนะครับ ตรงนี้ใส่แค่ ให้พ้น ขอบยางลงไปแค่นั้นนะครับก็ได้นะครับ อันนี้เป็นสายไหลกลับนะครับ สายไหลกลับลงไปแล้วถังล้างแล้วน้ำมันใส่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ทดลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่าจะติดไหมนะครับผมนะ ว่าจะติดหรือเปล่าใส่เสร็จนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ใส่เสร็จแยกน้ำมันเข้านะครับ ใส่ฝาครอบด้านในนะครับ ใส่ฝาครอบด้านในเสร็จนะครับเพื่อนๆใส่เบอร์8เข้าไปนะครับตรงนี้ก็ ปรับให้ จะมี แผ่นปิด อยู่แผ่นหนึ่งนะครับข้างในนะครับ ให้หมุนให้อยู่ที่นะครับให้เข้าที่ด้วยนะครับ หมุนให้เข้าที่ด้วยนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับนะครับ ตรงที่ผม ใช้มือหมุนเข้าไปนะครับแผ่นนี้ต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เวลาใส่นะเพราะเวลาเราเปิดโช้คนะครับตัวนี้ปิดปุ๊บนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะ ไปปิดอากาศไว้นะครับเพื่อนนะ ปิดอากาศไว้ปุ๊บน้ำมันก็เข้าเยอะนะครับน้ำมันเข้าเยอะนะครับก็ทำให้เครื่องยนต์ติดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาทดสอบกันเลยนะครับว่าจะติดไหมนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับติดนะครับเพื่อนๆนะติดแล้วก็ดับไปนะครับหลังจากนั้นเราก็มาปรับจูนตรงนี้กันเลยนะครับเนี่ยครับจะมีสกรูอยู่นะครับ สกรู ไอปรับลูกเร่งนะครับตรงนี้นะ หมุนเข้านิดนึงอ้อ คว่ำเลยครับเพื่อนครับ ไม่มีหางมานะครับมีแต่หัวนะครับผมนะ เจ็บมือไปนะครับ เอาผ้ารองด้วยก็ได้นะครับผมนะ เครื่องติดแล้วครับติดแล้วนะครับ แล้วก็เหลือ ปรับจูนนะครับผมนะ ในการปรับจูนนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเห็นไหมผมทิ้งอะไรลงเมื่อกี้นะครับอาจจะเป็นไขควงแบนนะครับตัวเล็กนะ เราจะแย่ลงไป ในรูนี้นะครับ เราก็จะหมุนเข้าหมุนเข้าก็จะทำให้รอบเครื่อง สูงขึ้นนะครับ หมุนเข้าไปรอบเครื่องสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็มาเบาตรงสกรูปรับลูกเร่งนะครับ เราจะหมุนเข้าไปทีละนิดนะครับ พอรอบเครื่องสูงขึ้นนะครับเนี่ยครับตรงนี้นะครับผมขึ้นภาพให้ดูแล้วนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับปรับ ให้เครื่องยนต์รอบสูงขึ้นให้หมุนเข้านะครับเพื่อนๆนะ เราปรับจูนไปแบบนี้ปรับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เร่งดูนะครับ เร่งดูว่า เครื่องยนต์นะครับ ทำงานปกติหรือเปล่านะครับถ้าเครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับเพื่อนๆกดเร่งนะครับ ในรอบสูงนะครับกดให้สุดเลยปื๊ดนะครับปล่อยต้องไม่ดับนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูท้ายคลิปนะครับ ตอนที่ ปรับจูนเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมถอยนะครับเนี่ยครับ เบาลงนะครับเพราะว่าผมปรับเข็มลงไปนะครับ ผมหมุนเข็มเข้านะครับเครื่องก็จะ ทำงานในรอบที่สูงขึ้นนะครับ เวลาเราเบานะครับก็มาเบาสกรูตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่ผม ปรับตรงนี้นะ ตรงปรับลูกเร่งตรงนี้นะ ผมปรับไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มาฟังนะครับเสียงเดินเบานะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยครับเร่งแบบนี้นะครับเพื่อน เร่งแบบนี้ แล้วปล่อยนะครับไม่ดับก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับส่งงานนะครับเดี๋ยวเราดับก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีหางมานะครับมีแต่หัวนะครับเพื่อนนะ เอาอะไรใส่ดีหนอนะครับ สงสัยแล้ว ต้องเอา นี่เลยครับ ปลายไขควงจิ้มเข้าไปแล้วก็จี้โครงครึบดับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับเครื่องนี้ก็พร้อมส่งงานนะครับเพื่อนๆนะคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ